อนุญาตนะครับ ขอสรุปรายรับรายจ่ายนิดนึง ที่เจ้าหน้าที่การเงินนะฮะคุณวันกับ ใครเอ่ยคุณหนุ่ยสองคนช่วยกันคิดออกมานะครับ ตัวเลขนะฮะ รายรับก็รับมาทั้งหมด 24,500 นะฮะ คือเรามาในงานนี้51 คนแล้วก็ลบครูออก2 คนนะครับเป็น 24,500 สำหรับรายจ่ายนะครับ ค่าอาหารกลางวัน รวมค่าน้ำนี่ก็ 10,820 ค่าทิปนักดนตรีเด็กเสิร์ฟ 1,500 นะครับ ค่าของขวัญครู 3,949 บาท ค่าขนมและก็อาหารว่าง 2,194 บาท ค่ารางวัลแต่งกายเข้าธีมนะครับ 5 รางวัล 560 บาท ก็สรุปรวมรายจ่าย 19,000 กับ 23 บาท แล้วก็มีเงินคงเหลืออยู่ 5,474 ผมขออนุญาตตัดตัวเลข 474 ออก เผื่อเป็นค่าน้ำที่เรายังทานกันอยู่นะฮะ ก็เหลือสุทธิ เงินสด 5,000 บาท 5,000 บาทเฮ้ยเงินอยู่ไหนอะ การเงินกันอยู่ อันนี้จะขออนุญาตพี่ๆเพื่อนๆในห้องนะครับ 5,000 บาทเนี่ย จะมอบให้คุณครูตี้ครูนก เพื่อไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์นะครับ คืออาจจะไปทำบุญหรือว่าซื้ออะไรเห็นด้วยไหมครับ งั้นขออนุญาตเรียนเชิญครูรับเลยนะฮะ เชิญใคร เชิญไม่ ให้เชิญถ่ายรูปเลย มารับข้างหน้าดีกว่า ตรงนี้ล่ะ เรียนเชิญครับ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหลักฐานหน่อยตรงนี้ล่ะ ไปซื้ออะไรก็ได้
ไม่งั้นก็ไม่ต้องไปซื้อไมลอยแล้วล่ะ ไป ไม่อันนั้นทำไมอ่ะ แล้วแต่ ไม่รู้จะไปทำอะไรฝากครูบีไว้ก่อนดีกว่า ไม่เนี่ย ครับ มันเหลือเยอะที่มาทานก็ดีใจ
เหลือที่เราจะมอบให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับผมนำไปทำบุญหรือทำอะไรก็ได้แล้วแต่ครูนะครับเพราะว่าครูสอนมาทั้งปีแล้วเรามีเงินเหลืออยู่ตัวอย่างแล้วครูก็ไปทำบุญนั่นแหละฮะนะก็ทำบุญนะครับ
บอกว่าไปซื้อใหม่ก็ได้พี่
หรือจะซื้อไมโครโฟนไมค์ลอยที่สอนในห้องเรียนซื้ออุปกรณ์ในห้องเรียนเพิ่มก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าไมค์ลอยยังขาดอยู่
ครับ
ยังขาดอยู่ อ่ะงั้นเดี๋ยวก็มอบให้คุณครู
ก็อย่างนี้นะคะ พอดีได้รับจากที่วันก่อนเนาะก็เอามารวมกันแล้วก็แบ่งครึ่งทำบุญและอีกครึ่งหนึ่งก็ให้ครูที่จัดการว่าจะไปซื้ออะไรแล้วแต่
ครับ ก็เมื่อก่อนหน้านี้ก็มีลูกศิษย์เราพวกเราอะเขาก็ร่วมมาให้แต่ไม่ได้ดูนะสองซองเหมือนกันก็จะเอาสองซองนี้ไปรวมใช่ไหมแล้วอีกครึ่งไปทำบุญอีกครึ่งนึงก็มาซื้อไมลอยซื้ออุปกรณ์ มามอบให้ผมครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้พวกเราและครอบครัวเลยครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับครับผมครับผม ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ